ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตจริงถิ่นอีสานกับครัวอีสานเราครับ มื้อนี้แม่ก็สิเฮ็ดหยังครับ เมนูหยังครับ
ปลาหมกดิน
ปลาหมกดินครับ มาชมขั้นตอนวิธีการเลยครับ
เอาได้มาเลย
ปลาก็เอาในสระนี่นะครับ ปลาธรรมชาติครับ
ตึกมาเมื่อกี้
ตึกมาเมื่อกี้ครับ สดๆร้อนๆครับ
ปลาก็บ่โตใหญ่ปานใดละ โตพอดีนี่แหละ
ปลากะโตใหญ่หลายมันก็นานสุกครับ โตประมาณสัก 4 ขีด 5 ขีดครับ พอดีครับ
เอา
ปลาแล้วก็เกลือ
เครื่องปรุงครับ
เกลือ
มีเกลือครับ มีหยังแม่ รสดี
รสดี
ผงปรุงรสครับ รสดี
ชูรส
ผงชูรสครับ
ใส่เกลือ
ช่วงนี้ก็ฮ้อน ฮ้อนอย่างขนาด
โอ้ย ฮ้อนเหรอพี่น้องเอ้ย
ปลาก็จะตายไปแล้วเนี่ย ซากก็ได้
บ้านเฮาก็ฮ้อน
ฝนบ่ตก เข้าเที่ยงเนี่ยบ่กินแล้ว พอดีเที่ยง ใกล้เที่ยง ใกล้แล้วบ่ จักโมงแล้วนี่
รสดี
เอาส่วนผสม
ชูรสต้องผสม
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
เข้ากัน
มีรสดี ผงชูรส แล้วก็เกลือครับ สามอย่างครับ ปลาค่อเฮาครับ
โรยลงปลา สะระแหน่
ก็ผักสะระแหน่ครับ
สะระแหน่ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปในท้องปลาครับ ให้มันหอมครับ
ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ครับ
ตะไคร้ก็คลุกรสดี เกลือ ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปในท้องปลาครับ เพื่อให้มันหอมครับ ปลาจะได้หอมๆครับ โอ้ย ลมมาเย็นแท้บัดนี้
โคนมา
เอาตัดใบตองเลยวะ ใบตองก่อนเลยวะ เอามา ใบตองมา
ใบตองก่อน
ต้องห่อใบตองนะครับ
เพื่อกันบ่ให้มัน
กันเปื้อน เปื้อนโคลนครับ เปื้อนขี้ดินเฮาครับ
ง่าย
ๆ เสร็จ
เพื่อจะได้ความหอมของใบตองด้วยครับ ครับ ห่อใบตอง
เอาไว้บาท เอาอันนั้นเลยเป็นยังถ้วยอันนั้นเลยเป็นยังเอามา
เอาโคลนมา
เอามาพี่เอามาพี่มัน ดินเหนียวมาบาทนี่
ครับ
ดินเหนียวก็ต้องเป็นดิ
ต้องเป็นดินจอมปลวกครับ
นดากแน่ครับ มันจังสิได้
ครับ
รสชาติมันจังสิหอม
ต้องเป็นดินจอมปลวกครับถ้าเป็น ดินทั่วๆไปมันจะ กลิ่นสาบของดินครับต้องเป็นดินจอมปลวกครับ หรือบ้านเฮาก็เอิ้นดินด่างนี่แหละครับ มันสิหอมกว่าครับ ถ้าเป็นดินพวก
ก็ปลาตัวใหญ่หลายตัวโตตัวพอดีเลยนะ
มันจะเหม็นแบบ เหม็นกลิ่นดินครับถ้าเป็นดินจอมปลวกมันจะ หอมๆครับ
ยกขึ้นตรงนี้เอายกขึ้น เอาลง
พออย่าใส่เยอะหลาย
หลาย
ก็กะเอานะครับถ้าใส่ ดินเยอะไปหนาไปก็มันจะนานสุกครับ
เอา โอ้ท่วม ได้แล้วบาทนี่ ไฟเลยไฟลุกแล้ว เตรียมไฟแล้ว เอา ไปเผาได้บาทนี่
ครับเสร็จแล้วเราก็ไป
เอา
เผาไฟเลยครับ
มาเผาไฟเลยไฟก็ลุกแล้ว
ย่างไฟครับบัดนี้ครับ
เอามา
ไฟเราก็ฮ้อนขนาดครับโอ้ท่าน
เอาวางเลย วางก่อน
โอ้ยร้อนจริงๆ
โอ้ไฟก็ฮ้อนขนาดครับ
อากาศร้อนไฟก็ร้อนเนี่ย อ้าว ประมาณ
น่าจะ
30 กว่านาทีนี่ละ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับน่าจะครึ่งชั่วโมง มาดูว่าดินมันแห้งหรือยังครับ
ต้องดูเบื้องดินก่อน ดิน เปลี่ยนสีแล้วก็แห้ง
นี่ก็มาอยู่บรรยากาศครับทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ้านเฮาครับ
เผาอยู่นาพี่แหละพอเมือเฮือน มา นาเด็กบ่ทันได้ยังดอกพายก็ยังบ่พายเลยมันแรง หาปลากินไป แห้งแล้ง
ปลากระทึกจะสะนะครับท่านผู้ชม สะก็ยังแห้งแล้วครับ ฝนกระบตกครับ
เดือนนึงเหรอ เดือนจะเต็มเลย ปีนี้แห้งแล้ง
เตาถ่านก็ถล่มแล้วครับ ผมไฟใส่หลายๆครับ ฮ้อน อยู่ห่มไม้ห่มตกครับท่านผู้ชมในนี้เย็นครับ รอชมครับว่ามันสุกครับเป็นอะไรครับ หน้าตาเป็นอะไรครับ จักครู่ครับสัก30 นาทีครับ ปลาของเขากับหน้าที่สุกแล้วครับ เรามาแกะเบิ่งครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ว่าหน้าตาที่เป็นอะไรครับ ก็ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ คิดว่าน่าที่สุกแล้วครับ
พอแล้วต้องถ่ายแบบ
ครับเนื้อปลาเขาก็
โอ้สุกเนื้อนุ่มๆเลย
สุกอยู่ครับ มันห่มในครับ สุกแบบห่มในครับอบครับ อบดินครับ
เอามาบัดนี้
เอาตองตัวนั้นออก
เอาตัวนี้ออก
ก็เอา
กินกลางห้วยทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ
เออ
ปลาหมกดินครับ
ต้ม
แม่ก็ตำแจ่วมาครับ
ปลากระปลาแม่
โอ้ปลาของเขาสุกคักขนาดพี่น้องเลย
ปลากระปลา
ไข่เต็มท้องโอ้
ปลาไม่ไข่ทำ โอ้ย
ปลาไข่
โอ้ยแซ่บหลาย
แต่แซ่บแต่แซ่บ
อ่ะ
นะ
กำลังหิวพอดี
นี่จะกำลังทางนี้
นะ ยายเอามากินมึงหนูป่ะนี่ซีมึงหนู
เอาชิม
ปลาไข่นี่ ปลาเผาดินพี่น้อง
ปลาเผาดินครับหอมกลิ่นเนาะ
ลองกินมึงหนูป่ะ
หอมเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้คือเขาเผาธรรมดาเด้มันหอมแบบ มันบ่คือกันนะครับ
เอาสีลอง มาชิมมาพี่น้องมา นี่กะโว้ยหิวพอดี ปลากระสุกพอดี ลองกินมึงดูบาดนี่
ตัวพอดีครับปลาครับ ง่ายหลายมันก็น่านซุกครับตัวสำนี้พอดีครับ พอซิมมันครับ มันที่แตกต่างกับปลาเผาเฮาอยู่บ่เผาธรรมดาครับบ่ สุกคักอยู่ได้เนื้อเลย
อืม
เป็นไงพ่อ
โอ้ หอม
หอม
หอมบ่คือกับเฮาย่างธรรมดามันจะหอมเนื้อก็ นุ่ม แซ่บ
โอ้แซ่บ
แซ่บ กินนะครับพี่น้องเลย
แจ่วเฮาครับ โอ้เนื้อนุ่มๆครับ มันห่มครับเป็นดินจอมปลวกครับดินดากบ้านเฮาครับมันสีฮ้อนแบบห่มข้างในครับ
ผักอีเลิศเฮา
แซ่บครับแซ่บครับพี่น้อง กินน้ำกันพี่น้อง
บ่เคย เฮ็ดกินกับลองมึงเด้อ
สุกคักขนาดครับ คิดว่ามันแบบมันสิบ่สุกแบบนี้ครับมันแบบมันห่มข้างในครับ เพราะลองกินไข่มันครับสุกบ่
โอ้ปลากระสือปลาไม่ไข่โอ้
โอ้ยคักขนาด
นี่คือไข่ปลาเด้อครับเด้อนี่ ปลาไม่ไข่
จำแจ่วจำแจ่วเพราะ โอ้
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ครับกินด้วยกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับอีสานบ้านเฮาครับ ปลาหมกโคลนครับ คือปลาหมกขี้ดินเฮาครับ พี่น้องกินข้าวนะกันครับ ปลาเผาดินครับ
ลองไข่หมูย้ายนี่ นี่เอา ลองหมูนี่
สุกคักเนาะ
โอ้ย
ไข่
ไข่ปลาข้อพี่น้องเลย
ไข่ครับ แซ่บขนาด หอม
บ่คันจะกินก็เฮ็ดกินลองมึงเด้อ
หอมซะแล้วเนี่ย
สุกคักขนาดเลย
แซ่บกว่าเดี๋ยวเขาไป ปิ้ง เอาปิ้งมันจะแห้ง อันนี้เนื้อปลาก็บ่แห้ง นุ่ม นี่กินหมดทุกส่วนเนี่ย
แบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเขา ต้องยุ่งยากเป็นที่ที่ตองบ่มีครับ
อยู่ท้องนา
ให้ทุ่งนาครับ
มานามาบ่ทันได้ ว่านดอก ฝนบ่ตก
แล้ง
นี่ก็มืดมาแล้วอยู่นี่ ปีนี้รู้สึกว่าจะแล้งอยู่ น้ำห้วยก็แห้งหมด
แห้งหมด แล้วปียังเหลือปีนี้แห้งหมด คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เอา
ครับนี่ครับ เผาป่าครับ มักโคลนมักดินครับหอมครับแซ่บขนาดครับ คลิปหน้าจังเจอกันครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวที่
ครับสวัสดีครับ
หา
จ้า
แนวแซ่บๆมาปั่น มาให้พี่น้อง
ครับผม
พาไปกินอีก
ครับ
<laughs>
สุดยอดครับ